โสรสนี่เป็นยันครูเป็นยันชั้นสูงนะครับ เป็นยันที่ ต้องบอกว่าตะกรุดที่แพงที่สุดในประเทศไทยนะครับก็คือตะกรุดโสรสนั่นเองนะครับตะกรุดที่แพงที่สุดในวงการพระก็คือตะกรุดโสรสนะครับผม ยันโสรสนี่เป็นยันมงคลนะครับถือว่าเป็นยันที่ สูงมาก นี่ หลวงปู่เอี่ยมนี่เป็นผู้เขียนยันโสรสมงคลนะครับ ตะกรุดโสรสนะครับนี่ นี่ป๋าพยับคำพันธ์แต่งกรไว้นะครับอ่านี่โสรสมงคลนี่นะครับโสรสมงคลบนตะกรุดอ่าลงลงโสรสมงคลบนตะกรุด ทั้งอยู่ยงคงกระพันกันอาวุธมหาอุดเรืองเวทเดชบารมี กันอัศนีบาทที่ฟาดฟ้ากันมหิงสาอยู่ป่าพนาสีดิ่งบาดาลยังป้องกันถึงกุมพีกันกระทำย่ำยีและผีผายลงตะกรุดปลุกเสกสามไตรมาส มีราคาถึงสี่บาทจดจำไว้จนเป็นที่เลื่องลือกระเดื่องไกลหนึ่งตำลึงทองยุคสมัยข้าควรเมืองอันนี้คือปาพยัพเขียนคำคมให้กับตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงคือตะกรุดโสรสนะครับซึ่งตะกรุดโสรสหลวงปู่เอี่ยมเนี่ยนะครับปัจจุบันเนี่ยมีมูลค่าดอกหนึ่งสวยๆแชมป์ๆก็ประมาณสิบล้านนะครับวันนี้นะครับ ผมก็จะนำตะกรุดโสรสเนี่ยนะครับที่ผมสร้างเองเนี่ยที่ที่รวมสุดยอดตะกรุดทั้งหมดเนี่ยนะครับมามารวมกันแล้วเอาเนื้อมาทำเป็นตะกรุดและหนึ่งในเนื้อที่เราเอามาทำตะกรุดก็มีตะกรุดโสรสของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงเหมือนกัน